เรากลับเอาฮอร์โมนไปให้คนไข้นะฮะคนไข้รังไข่ก็เริ่มงงเริ่มเพี้ยนนะแล้วก็มีอยู่ไม่น้อยที่ กลายเป็นมะเร็งในรังไข่ นะฮะมีรายงานอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการรักษาพวกนี้เนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างค่อนข้างจะมีความคุณไม่สามารถจะไปหาซื้อเอสโตรเจนได้ตาม ร้านขายยามันเป็นไปไม่ได้นะฮะแล้วก็ไม่มีใครกล้าทานต้องให้แพทย์เขาดูแลต่อนี่ฮะนี่คือปัญหาของการรักษานะฮะซึ่งค่อนข้างจะยากและผมยังยืนยันว่ายังไม่ค่อยได้ผลดีเท่าที่ควรต่อไปครับ เรากลับมาดูวิธีป้องกันนะฮะวิธีป้องกันน่าจะดีกว่า น่าจะง่ายกว่านะลองดูนะฮะวิธีป้องกันนี่คืออะไรอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราจำกราฟนั้นได้นะฮะเราทำไงก็ได้ให้กระดูกเรามีแคลเซียมมากที่สุดถามว่ามากตอนไหนมากตั้งแต่เกิดเลยนะฮะพยายามจะดึงเส้นกราฟนั้นให้มันสูงขึ้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามคงสภาพแคลเซียมเนี่ยให้อยู่ในกระดูกให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือทำให้อัตราสูญเสียแคลเซียมในกระดูกเนี่ยน้อยที่สุดในช่วงหลังนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการป้องกันอันตรายที่เกิดจากภาวะกระดูกหักนะฮะปัจจุบันนี้เมืองไทยยังไม่ค่อยฮิตแต่เมืองนอกก็เริ่มฮิตแล้วในคนสูงอายุเนี่ยเขาจะมี เสื้อผ้าที่จะมีเป็นคล้ายๆเป็นฟองน้ำกันสะโพกไว้เลย โดยหวังว่าเวลาไปล้มแล้วมันจะไม่หักก็แปลกดีเหมือนกันต่อไปครับ นะฮะวิธีป้องกันถ้าจำกราฟได้อันดับแรกเลยออกกำลังกายนะฮะผมไปพูด กี่ครั้งกี่ครั้งผมก็จะเน้นเรื่องออกกำลังกาย นะฮะเล่นกีฬานะครับออกกำลังกายนะครับหลายๆคนมักจะคิดว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องของเยาวชนซึ่งไม่จริงนะฮะการออกกำลังกายเนี่ยเป็นของคู่เรามาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเราตาย แต่ว่าการออกกำลังกายนั้นน่ะต้องอยู่ใน ให้เหมาะกับอัตภาพของตัวเองคือเหมาะกับสภาพของตัวเองเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยนะฮะใจเย็นๆค่อยๆเริ่มนะฮะใครที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยอาจจะเริ่มจากเดินไปก่อน นะฮะพอเดินได้คล่องแล้วอาจจะเริ่มวิ่งนะผมจึงเชื่อว่าการเดินและการวิ่งเนี่ยน่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ ประหยัดที่สุดแล้วก็ดีที่สุดด้วยสำหรับคนไทยนะครับเพราะว่าพื้นที่เราก็กว้างเรามีพื้นที่พอที่จะทำแบบนั้นได้ นะครับแล้วก็ อันที่สองคือโภชนาการที่เหมาะสมมีอยู่2ข้อเท่านั้นเองนะฮะเราคงจะต้องหาปริมาณสิ่งเหล่านี้เนี่ยใส่เข้าไปในร่างกายเรา นะฮะเสริมเข้าไปนะฮะ ทำให้แคลเซียมเนี่ยมีพอ ทำให้วิตามินมีดีพอทำให้โซเดียมฟอสเฟต copper เนี่ยมีพอ นะสิ่งเหล่านี้ถามว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เราเกิดต่อไปครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าถ้าเรากลับมาดูกราฟอันนี้ นะฮะกราฟอันนี้เนี่ยทำยังไงก็ได้นะฮะให้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยจากเส้นเล็กตรงนี้เนี่ยกลายเป็นเส้นประตรงนี้นะฮะเพิ่มปริมาณแคลเซียมตั้งแต่เกิดนะฮะเพื่อที่อะไรให้มันไปอยู่ในจุดสูงสุด นะฮะให้อยู่ในจุดสูงสุดแล้วก็ให้มันอยู่ตรงนี้ออกไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ นะฮะขยับเส้นกราฟเส้นสีดำตรงนี้เนี่ยออกมาเป็นสัก50หรือเป็น60เพื่อที่ให้ช่วง consolidation หรือช่วงที่กระดูกแข็งเนี่ยมันออกมายาว นะครับ ของผู้หญิงก็เหมือนกันใช่ไหมฮะต่อไปครับ ทำให้มันออกมาเป็นเส้นนี้นะฮะเพื่อที่ว่าต่อไปเนี่ยเมื่อเราอายุ60เมื่ออายุ70หรือเมื่ออายุ80เราล้มเราจะได้ไม่หัก เท่านั้นเองครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากในการที่จะป้องกันโรคกระดูกพรุน มันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันเป็นเรื่องที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ อะไรก็ตามที่มันใช้เวลานานมันย่อมเป็นของยากอะไรก็ตามที่มันใช้ในการแก้อุปนิสัยแก้ความเชื่อมันเป็นของยาก นะแต่ถ้าสมมติว่าหลังจากที่บรรยายวันนี้แล้วเนี่ยถ้าเชื่อผม อันดับแรกเลยกลับไปเนี่ยหาเวลาเล่นกีฬาซะ นะหาเวลาออกกำลังกายซะ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหาอะไรก็ได้ที่ทำให้แคลเซียมในตัวของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับต่อไปครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแคลเซียมนะเราเริ่มต้นได้ตั้งแต่ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้นะฮะเริ่มได้ตั้งแต่เริ่มต้นของชีวิตเลยนะครับจนกระทั่งถึง หมดอายุขัย นะเห็นไหมฮะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าถ้าพวกเราที่นั่งอยู่เนี่ย บอกว่า เริ่มเข้าใจแล้วนะเราก็คงจะนึกภาพออกว่าทำไมนะฮะกลับไปที่สไลด์แผ่นแรกทำไมแต่ละที่แต่ละบริษัทถึงพยายามจะโฆษณาว่ามีแคลเซียม ทำไมนมถึงบอกว่ามีไฮแคลเซียมทำไมน้ำส้มบอกว่ามีไฮแคลเซียม นะฮะแล้วทำไมถึงจะต้องมีสถาบัน โรคกระดูกพรุนนานาชาติด้วย นะฮะเพราะว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นตัวที่สามารถที่จะทำให้เราทานได้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆนะผมอยากจะบอกว่าทานได้ตั้งแต่เด็กๆทานไปนะครับให้แคลเซียมเนี่ยมันสูงขึ้น นะฮะทีนี้แคลเซียมเนี่ยมันมีอยู่ที่ไหนบ้าง ใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคทุกคนถ้าถามทุกคนจะต้องบอกว่ามีอยู่ในนม นะฮะซึ่งมันก็เป็นความจริงผมเชื่อว่าอาหารที่มีแคลเซียมเนี่ยพวกเราทุกคนทราบนะถ้ายังไม่ทราบผมบอกให้ก็ได้ว่ามีอยู่ในนมนะฮะมีอยู่ในเต้าหู้เต้าหู้นี่ก็เยอะนะฮะแล้วก็มีอยู่ในพวกอาหารทะเลปลาเล็กๆปลาที่เราทานได้ทั้งตัว นะไม่ใช่พวกปลากระพงนะฮะปลาทั้งตัวแบบปลากระตะปลาข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้แคลเซียมสูงนะครับสามารถทำได้กะปินี่ก็เยอะนะฮะใครที่ชอบทานกะปิต่อไปครับ ส่วนเรื่องการรักษานะฮะให้ยาต่างๆพวกยาในกลุ่มฮอร์โมนหรือยาในกลุ่มลดแคลเซียมเนี่ยเราทำได้เนี่ยตอนที่เราเป็นแล้ว ตอนที่เราอายุ50แล้วเห็นไหมฮะว่าการเริ่มต้นใช้แคลเซียมเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะฮะ ไม่ใช่เฉพาะคุณคนเดียวคนรอบข้างคุณหมดทุกคนควรจะทานแคลเซียมต่อไปครับ และที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่มีแต่แคลเซียมอย่างเดียวแคลเซียมอย่างเดียวก็ช่วยไม่ได้อีกเหมือนกันนะฮะถ้ามันไม่มีวิตามินดีไม่มีโปรตีนบางชนิดไม่มีฟอสเฟตไม่มี copper นะฮะทั้งหมดนี้มันจะลิงก์กันหรือว่ามันจะเป็นเครือข่ายกันมันจะเป็นโยงใยกันนะว่าเมื่อเราทานแคลเซียมก็ต้องเพิ่มปริมาณอาหารอย่างอื่นด้วยนะครับต่อไปครับ ต่อไปครับ ทีนี้ปัญหาคืออะไร นะฮะฟังดูเหมือนกับว่าต่อไปนี้เดี๋ยวพอฟังผมบรรยายเสร็จแล้วทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวกลับไปจะไปกินแคลเซียมแล้วนะ ฮะก็เกิดความคิดว่าเราจะไปหาแคลเซียมที่ไหนทาน นะฮะเพราะฉะนั้นก็เกิดปัญหาขึ้นมาอีกนะฮะว่ากว่าที่จะบอกให้คนเรารู้ว่าอันตรายของโรคกระดูกพรุนเนี่ยมีมากขนาดไหนกว่าที่จะบอกว่าให้คนของเรารู้ว่าการทานแคลเซียมเนี่ยมีความสำคัญการออกกำลังกายมีความสำคัญขนาดไหนนะฮะนั่นเป็นเพราะว่าอะไรปัญหาก็คืออันดับแรกเลยคือคนไทยเรายังไม่ตระหนักถึงการออกกำลังกายครับอันที่สามก็คือเกลือแร่หรือว่าอาหารเสริมที่เราซื้อทาน มันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายคือไหนๆว่าเราตกลงแล้วล่ะว่าโอเคฉันจะกินแคลเซียมแต่ก็ดันไปซื้อแคลเซียมที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายนะฮะ ที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายเพราะอะไรต่อไปครับ มันอย่างนี้ฮะปัญหาคือปัจจุบันนี้เนี่ย แคลเซียมทุกยี่ห้อที่มีขายอยู่ในท้องตลาด นะฮะจะเป็นส่วนประกอบของแคลเซียมคาร์บอเนตและเป็นแคลเซียมกลูโคเนต สองตัวนี้เนี่ยเป็นแคลเซียมที่มาจากดินต้องใช้คำนั้นนะฮะเป็นแคลเซียมที่เข้ามาผสมให้คุณทานเข้าไป ใน นมที่คุณทาน นะฮะมีแคลเซียมอยู่เรียกว่าเป็นแคลเซียมแลคเตตนะฮะเป็นแคลเซียมก็เป็นแคลเซียมชนิดหนึ่งแต่ว่าในนมที่เป็น high แคลเซียมคือจะมีแคลเซียมอยู่2ชนิดคือแคลเซียมที่มากับนมอยู่แล้วกับแคลเซียมที่เขาผสมกันเข้าไป นะฮะตัวที่มีประโยชน์กับร่างกายคือแคลเซียมที่มีเดิมอยู่แล้วกับนมแต่แคลเซียมที่เขาผสมเข้าไปตัวนั้นร่างกายไม่รับ ร่างกายบอกอันนี้ไม่ใช่อาหาร นะฮะร่างกายของคนเราเนี่ยฉลาดพอที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอาหารอะไรไม่เป็นอาหาร คุณนึกออกไหมฮะสมมุติว่าถ้าคุณทาน ขนมจีนน้ำยา ที่เขาผสมกระดาษทิชชูลงไปเคยได้ยินไหมฮะ ที่ผสมกระดาษทิชชูลงไปคุณก็ถ่ายอุจจาระมาเป็นกระดาษทิชชู ใช่ไหมทำไมถึงร่างกายถึงบอกถึงรู้ว่าไอ้นี่กระดาษเป็นกระดาษทิชชูร่างกายไม่รับผมเชื่อว่าร่างกายเราอาจจะไม่ได้จำว่าดูจากทีวีหรอกนะว่าอันนี้เป็นคลินิกนะอันนี้ไม่ใช่คงไม่ใช่แบบนั้นแต่ร่างกายรู้โดยธรรมชาติว่าอันนี้ไม่ใช่อาหาร นะฮะแล้วแคลเซียมก็เหมือนกันแคลเซียมที่มาจากดินกับแคลเซียมที่อยู่ในนมร่างกายก็แยกได้ นะฮะปัจจุบันเราไม่รู้เหตุผลนี้มานานว่าทำไมร่างกายถึงรู้นะฮะแล้วเขาก็ปล่อยให้ขายมาตลอดเวลา นะครับจะเห็นว่าการดูดซึมเนี่ยมีน้อยมากนะฮะน้อยขนาดไหนน้อยน้อยเป็นแค่ประมาณสัก 10% เท่านั้นเองหมายความว่าคุณซื้อแคลเซียมเม็ดละ10 บาทกินแคลเซียมเข้าไปในกระแสเลือดคุณประมาณ1 บาท แค่นั้นเองอีก9 บาทจะถ่ายมาเป็นอุจจาระหมด นะเพราะฉะนั้นฝรั่งเขาเลยบอกว่า ผลที่ได้จากการกินแคลเซียมพวกนี้คืออุจจาระคุณจะมีราคาแพง